ครับวันนี้ก็มีเจอบริษัท ห้า บริษัทนะครับ เริ่มแรกเลยบริษัทมิซุย ซึ่งเคยเจอกันมาแล้วที่ตอนที่มาอาเซียนญี่ปุ่นครบรอบ ห้าสิบ ปี เมื่อตอนเดือนธันวาคมวันที่ สิบเจ็ด นะครับ บริษัทมิซุยก็มีความคืบหน้าทางด้านการที่เรามาคุยกันแต่คราวที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจำได้ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่อง แซฟ หรือว่า Sustainable Aviation Fuel ที่น้ำมันส่วนผสมของน้ำมัน กรีนน้ำมันที่ใช้ในเครื่องบินนะครับ คราวนี้มาคราวนี้ก็มีความคืบหน้าว่ามีการลงลงนาม เอ็ม โอ ยู ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวก็จะมีการตั้ง hopefully จะมีการตั้งฐานผลิตที่เมืองไทยนะครับ ก็ต้องมีการทำประชาพิจารณ์ มีการเร่งทำ public hearing ที่จะให้ทางรัฐบาลทำกับภาคเอกชนนะครับ รับฟังความคิดเห็นก่อนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่ายินดีก็คือเขาจะเอาน้ำมันเนี่ยที่ทำใช้บนเครื่องบินเนี่ยทำจากซากพืชพืชของที่เหลือจากประเทศไทยนะครับ ก็โดยโดยยิ่งเป็นพวกอ้อยนะครับ ซึ่งจะลด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างดีนะครับ นอกจากนั้นก็มีการสอบถาม เพราะมิซุยเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการเจาะหาน้ำมัน แล้วก็แก๊สธรรมชาติ ก็แน่นอนครับมีการพูดถึง โอ ซี เอ ด้วยนะครับ เราก็มีการคืบหน้า ผมก็มีการคืบหน้าว่าเดี๋ยวที่หน้าจะมีการตั้งคณะกรรมการนะครับ แล้วก็จะเดินหน้าต่อไป ก็ให้เขาคอยฟังข่าวต่อไป เราก็เพิ่งทราบว่าจริงๆแล้วเขามีโรงงานทำแพคเกจจิ้งที่มาเลเซียนะครับ ที่เมืองไทย ผมก็เลยเชื้อเชิญให้เขามาทำโรงงานทำแพคเกจจิ้งที่เมืองไทย เขาก็บอกว่าเขากำลังดูอยู่กำลังหา partner อยู่นะครับ ก็เป็นบริษัทแรกที่เราคุยไป มิซุยนี่มีบริษัทหลายๆบริษัทเยอะเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่มิซุยคอนสตรักชั่น มิซุยเคมีคอล มิซุยออยล์แอนด์แก๊สนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ มี financial services ด้วย ทีนี้ทุกๆเดือนเนี่ยเขาจะหัวหน้าของแต่ละ division เขาเขาก็จะมีการพบปะกัน แล้วก็พูดคุยกัน ผมก็ฝากข้อความไปบอกว่ามิซุยเนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดบริษัทหนึ่งในญี่ปุ่นเนี่ย เราเองเรามีความสัมพันธ์กันมานานมาก กับทั้งทางท่านอุตสาหกรรมต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยก็ให้เขามั่นใจว่าเราประเทศเราเปิดแล้ว แล้วก็ไม่มีเวลาไหนที่จะที่จะดีกว่าเวลาเนี้ยที่จะรีบลงรีบลงทุนในประเทศไทย ถ้าติดขัดอะไรก็บอกนะครับ บริษัทที่สองเป็นบริษัทอาจิโนโมโตะซึ่งอยู่ในเมืองไทยมานานมากแล้วนะครับ มีโรงงานใหญ่ที่ผลิตผงชูรสที่ใหญ่มาก มีอยู่สาม สามโรงงานนะครับ ก็มีจะมีการขยายโครงการในอนาคตอีก สิบหก โครงการภายในปีหน้าเนี่ยประมาณมูลค่าประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็จะมีการขยายไปทำสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้น ไม่ใช่แค่ทำแค่ผงชูรสอย่างเดียวจะทำที่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านอะมิโน amino acid นะครับ ซึ่งก็จะทำให้มีการส่งไปขายในต่างประเทศได้นะครับ และมีการขยายกิจการไปทำเรื่องของ healthcare นะครับ แล้วก็ Green Economy ด้วย แล้วก็ยังมีทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อยำยำด้วย พวกเราก็ทราบกันดีอยู่ นะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนเกษตรกรที่ทำมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นต้นน้ำสำคัญในการที่จะทำสินค้าของเขานะครับ แล้วก็อยากให้เขาไปสนับสนุนพืชผลอื่นๆในเขตอื่นๆด้วย เพราะปัจจุบันนี้ทำเป็นเหมือนกับเป็น sandbox ทำอยู่ที่เข้าใจเป็นเพชรบูรณ์นะครับ บริษัทที่สามก็คือบริษัทโซนี่นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทแน่นอนเราทราบกันดีอยู่แล้ว นะครับ เป็นบริษัทชั้นนำทางด้านเกมดนตรีภาพยนตร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็เลนส์เลนส์กล้อง ซึ่งปัจจุบันก็ทำเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์อยู่ที่ประเทศไทย นะครับ แล้วก็อยากให้ไทยเป็น hub ของ high-tech product ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ก็มีหลายโรงงานอยู่แล้วนะครับ อยากเชื้อเชิญให้เข้ามาตั้ง regional office ที่เมืองไทย เพราะว่าธุรกิจเขาเยอะเหลือเกินก็มันก็จะดีมากถ้าเกิดเขา มาตั้งออฟฟิศที่เมืองไทย โรงงานที่เขาตั้งนี่ไม่ใช่ขายแค่ในประเทศอย่างเดียว ก็มีส่งออกไปขายในในหลายประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นเขาก็มาตอกย้ำเรื่องความสำคัญของ เอฟ ที เอ ซึ่งเราควรจะต้องมีการเซ็นเร็วๆนี้กับอีกหลายๆประเทศ ผมก็ให้ความมั่นใจว่าทางด้าน เอฟ ที เอ เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ที่ อี ยู เนี่ยเราให้ความสำคัญอย่างมาก ในการที่จะเร่ง sign เอฟ ที เอ ให้ได้ภายใน สิ้นปีหน้านะครับ ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ดีคือเขาทำเกี่ยวเรื่อง e-sport เยอะมาก นะครับ ซึ่งเขาเขาเข้าใจว่าปีนี้หรือปลายปีที่แล้วไปจัดที่ริยาดที่ซาอุดิอาระเบีย นะครับ ผมก็บอกว่าเอ๊ะก็ขอลองเชิญเข้ามาจัดทัวร์นาเมนต์ที่เมืองไทยบ้างนะครับ ซึ่งก็จะฟิตเข้ากับธีมของเราที่เราจะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องของ festival เขาก็รับไปพิจารณา บริษัทที่สี่ก็คือ Mitsubishi Bank นะครับกับ SoftBank นะครับ ที่เมืองไทยก็มีเครือข่ายที่ดีเข้าหุ้นกับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็แล้วก็ เป็นบริษัทที่ไปลงทุนในหลาย ๆ บริษัทที่ประเทศจีน แล้วก็อยากจะตั้ง supply chain ย้ายมาฐานผลิตมาที่ประเทศไทย แน่นอนครับ เพราะว่าเรามีเรื่องของ บี โอ ไอ ที่แข็งแกร่ง แล้วก็อยากจะมีเรื่องของ บุคลากรที่ แข็งแล้วก็มีความรู้ความสามารถ และแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมว่าความเป็นกลางทางด้านการเมืองของเราเนี่ยทำให้เขาอยากที่ย้ายฐานผลิตมา ก็บอกเขาว่าอยากถ้าเกิดอยากจะทำอะไรก็ก็ยินดีให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ทาง SoftBank เป็นเจ้าของก็คือ ไลน์ Application ที่พวกเราทุกคนใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งอยากให้เขาเข้ามาทำธุรกิจที่นี่คือเรื่องของสตาร์ทอัพ เขามีสตาร์ทอัพเยอะเลยกันเพราะ SoftBank ไปลงทุนทั่วโลกในบริษัทเล็กๆ ซึ่งหลายๆบริษัทก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ก็อยากให้เขาใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานในการที่จะฟูมฟัก สตาร์ทอัพให้แข็งแกร่งขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งเราก็พร้อมที่จะ support บริษัทสุดท้ายเป็นบริษัท Nidec นะครับ เป็นบริษัทที่ใช้ ประเทศไทยเป็นฐานผลิตส่งออกอุตสาหกรรมไฮเทค โดยเฉพาะยิ่งเรื่องพวกมอเตอร์ที่ใช้ใน อี วี ใช้ในโดรนต่างๆนะครับ มีโรงงานอยู่เยอะมากในเมืองไทยนะครับ แล้วก็มีบริษัทลูกอีกเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ จะมีการลงทุนในปีนี้อีก หนึ่งจุดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ก็ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีเจ้าของมาเองเลยอันนี้ตัว chairman มาเองเลย แล้วทุกคนก็รักประเทศไทยมาก ปัญหาที่ประสบก็คือว่าเรื่องเขาขาดการการขาดแคลนบุคลากรเพราะเขาเป็นอุตสาหกรรม เทคโนโลยีชั้นชั้นสูงมากๆการที่เรามี internship ที่มหาวิทยาลัยที่เขามีเรื่องที่เขามี collaboration กับ มหาวิทยาลัยที่เมืองไทยเนี่ยเขามีแค่แค่สามเดือน เขาต้องการยาวกว่านั้นเพื่อที่จะให้มีเชิงลึกในแง่ของความรู้ความสามารถก็ต้องไปพัฒนากันว่าจะสามารถยืดระยะเวลาได้หรือเปล่านะครับผมขอร้องไปว่าให้ช่วยให้ scholarship กับนักเรียนนักศึกษาปริญญาโทมาศึกษาที่ญี่ปุ่น ก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่จะในอนาคตว่าเรามีบริษัทไฮเทคไปลงทุนเยอะเหลือเกินการที่แย่งตัวบุคลากรก็แน่นอนมีแน่นอนแต่การที่เขาใช้ scholarship เนี่ยก็ทำให้เขาสามารถมัดใจเด็กได้ให้ว่าให้ให้มาอยู่เขาถ้าเกิดเรียนเขาอยู่เขาไปก็กลับมาก็ทำงานเขาได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการขาดแคลนบุคลากร ก็จะ ลดน้อยลงไปนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ เดือนหน้านี้ทางท่านประธานผู้แทนการค้าไทยท่านหม่อมหลวงชโยชิตกับทางท่านเลขาธิการ บี โอ ไอ ก็จะนำทีมมา ที่โอซาก้ากับที่โตเกียวเพื่อมาสานต่อ ภารกิจที่เราพูดคุยไปก็น่าจะรับการสนใจอย่างมากนะครับ
จะไปคุยกับท่านอันวา
ก็จะเป็น poolside meeting เพราะว่าคืนนี้จะมีดินเนอร์จะมีท่านนายก คิชิดะจากญี่ปุ่นก็จะเลี้ยง นะครับผมนั่งข้างขวาท่านอันวานั่งข้างซ้ายแต่ก็จะมีการคุยกันก่อนก็แน่นอนครับเรื่องของการลงทุนที่เราพูดค้างกันไว้นะครับท่านมี แล้วก็มีปัญหาอะไรที่เราจะช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวของเขาเหมือนกันที่ฝากกันไว้เรื่องฮาลาลฟู้ดแล้วก็เรื่องปัญหาชายแดนภาคใต้นะครับ ผมก็จะที่ผมเรียนไว้เมื่อสามวันก่อนที่แล้วผมอาจจะลงไปภาคใต้ นะครับก็เดี๋ยวจะถือโอกาสที่ว่าไม่ทราบท่านว่างหรือเปล่าแล้วท่านเห็นท่านเห็นสมควรหรือเปล่าว่าการที่ผู้นำสองคนลงไปก็ทำให้มีความแน่นแฟ้นขึ้นทำให้ปัญหาต่างๆอาจจะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็ยังไม่ทราบก็แล้วแต่ท่านจะเรสขึ้นมานะอันนี้เป็นการเรารู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะนั้นก็ง่ายๆผมว่านะครับ
แต่ถ้าท่านอันวันยังไม่สะดวกท่านนายกก็ยังจะลงไป
ผมไปอยู่แล้วครับยังผมไปอยู่แล้วครับใช่ครับ
ค่ะ เข้าเรื่องเลยค่ะ
เข้าเรื่องเนี่ยอ่ะว่ามา
อ่า เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่านายกยังคงต้องปฏิยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ตรงนี้ค่ะ อ่า หลังจากนี้ท่านนายกต้องมีให้ทีมฝ่ายกฎหมายเตรียมความพร้อมยังไง เพราะว่า สิบห้า วันให้ไปชี้แจงก็อะไรต่าง
ครับเข้าใจว่ามีเวลาสิบห้าวันนะครับก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จ มีติ้งนี้แล้วผมก็คง มีคอลทีมกฎหมายนะครับเพื่อที่จะดูเรื่องของเราว่าจะไปชี้แจงอย่างไรนะครับ
อืม
ก็เป็นธรรมดาครับของการเข้าสู่การเมืองก็ต้องเราก็ต้อง ให้มีการตรวจสอบได้นะครับถ้าเกิดทั้งฝ่าย นิติบัญญัติหรือฝ่ายตุลาการมีความข้องใจก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารที่ต้องไปชี้แจงครับ
อันนี้เราเห็นหัวข้อที่ทั้งเขาอยากจะให้เราชี้แจงอะไรไปบ้าง
ยังไม่มียังผมยังไม่มีเวลาเลยครับเมื่อกี้ตอนที่เรื่องที่มติออกมาก็ยังประชุมอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ก็เป็นธรรมดาของระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องก็ต้องรับฟังแล้วก็ต้อง แต่ผมก็มั่นใจผมชี้แจงได้นะครับ ก็ต้องให้เวลาท่านเป็นเป็นงานพิจารณาก็ไม่อยาก
ค่ะ
จะไปกดดันทางด้านศาลรัฐธรรมนูญท่านนะครับ
ค่ะแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ปฏิบัติภารกิจสำคัญที่ต่างประเทศตรงนี้เนี่ย
ครับ
อ่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรใช่ไหมคะในวงเจรจาวงพูดคุย
ไม่มีครับโซฟาก็ไม่มีครับผมผมเชื่อว่าก็ก็ไม่ได้หยุดหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วเราเองเราก็ เรามีภารกิจอยู่แล้วเราก็เป็น ก็ต้องแยกแยะให้ถูกนะครับ เรื่องปัญหาที่ที่ที่บ้านเราก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ ก็มีทีมงานที่ช่วยดูเรื่องอยู่แล้ว นะครับ เป็นธรรมดาของการเข้าเข้าเข้าสู่เวทีการเมืองนะครับ เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่อง ไม่อยากเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราต้องต้อง ต้องรับทราบแล้วก็รับที่จะต้องให้ความกระจ่างกับสาธารณชนอยู่แล้ว
ค่ะซึ่งท่านนายกเองก็มั่นใจในในการปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างใช่ไหมคะเพราะว่าการตัดสินใจอะไรท่านนายกก็มีที่ปรึกษาแล้วก็มีคณะกรรมการกฤษฎีกาให้คำปรึกษาอยู่แล้ว
ครับ ครับก็ก็มั่นใจครับก็มั่นใจแต่เดี๋ยวต้องดูคำถามอีกทีว่าเราว่าเราตรงไหนเป็นอย่างไรนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าคนที่ คนที่ต้องตัดสินเขาต้องดูให้ดีๆนะครับ
มีบางฝ่ายออกมาพูดในทำนองว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีทางกลุ่มหรือทางสวบางท่านต้องการที่จะเล่นเกมอะไรบางอย่างต่อรองอะค่ะท่านแต่ที่ผ่านมาท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้มองตรงนี้เป็นเรื่องของการตรวจสอบแต่บางคนเขาก็มองในลักษณะนั้นท่านเองมีความคิดในเรื่องนี้ยังไงคะที่เป็นเรื่องการต่อรองอะไรเงี้ย
ไม่มีผมผมไม่ทราบท่านต่อรองอะไรนะครับผมผมผมไม่อยากจะคิดไปในไปในแง่ลบนะครับถ้าท่านท่านมีหน้าที่ของท่านก็เป็นหน้าที่ของท่าน นะครับก็ได้ยินมาว่าบางคนเออถ้าเกิดหมดวาระไปแล้วก็ไม่ควรจะเสนออะไรไงผมไม่ทราบก็ว่าไปตามกฎหมายถ้าตามกฎหมายท่านยังมีสิทธิ์เสนออยู่ท่านก็มีสิทธิ์เสนอ นะครับ อันนี้อันนี้ผมผมคงไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเพราะว่ากฎหมายมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาถ้าเขามีสิทธิ์เสนอเขาก็มีสิทธิ์เสนอแต่ถ้าเขามีสิทธิ์เสนอก็เดี๋ยวก็ว่ากัน อันนี้ผมไม่ทราบนะครับส่วนเรื่องของการเกมต่อรองหรือว่าอะไรอยู่ข้างหลังผม ผมไม่อยากมองลึกไปขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเองก็มีความปรารถนาดีกับประเทศชาติก็อยากให้การที่บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็ชอบธรรมนะครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมาเลยเพราะว่าตอนนี้เออท่านเองแล้วก็ประเทศกำลังเดินหน้าต่อไปได้อย่างเงี้ย
กำลังเดิน
ครับ
เออท่านอยากจะพูดอะไรไปถึงคนอีกฝั่งที่เขามองว่าเราอาจจะไม่ถูกใจหรือทำอะไรไม่ถูกใจเขาไหมคะ
ผมเชื่อว่าการที่เราเข้าสู่การเมืองเนี่ยผมว่าจะทำให้ทุกอย่างถูกใจทุกคนเนี่ยเป็นไปได้ลำบาก นะครับแต่ว่าก็ขอให้มั่นใจในในรัฐบาลนี้ภายใต้การนำของผมเนี่ยว่าเรา ยึดมั่นกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก นะครับแล้วก็มีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ นะครับส่วนเรื่องของการตรวจสอบเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับถ้าท่านท่านท่านสังเกตถ้าเกิดท่านถามผมเมื่อไหร่ก็ตามทีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อภิปรายไม่ไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติหรืออะไรผมก็พร้อมที่จะเข้าไปตอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ให้เกียรติทางด้านสภาตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ ที่เราเข้าสู่เข้าสู่การเมืองแล้วมันต้องมีทั้งนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการ นะครับเราทราบดีอยู่แล้วตรงนี้นะครับแล้วก็มีองค์กรอิสระที่เข้ามากำกับตรวจสอบดูแลเพื่อให้ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยความ ชอบธรรมนะครับก็อย่าอย่าอย่าไปบอกว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าหรือว่าอะไรเลยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ที่มันที่มันมาอย่างนี้แล้วมันก็ต้องมันก็ต้องให้ความกระจ่างกันไป
ค่ะ แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยคือท่านนายกก็ทำงานเริ่มจากก้าวเข้าสู่ปีนึงอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยสถานการณ์การเมืองในเรื่องที่จะพุ่งเป้ามาที่ตัวท่านนายกเนี่ยอาจจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นตรงนี้เนี่ยท่านนายก จะ พร้อมที่จะเตรียมรับมืออะไรยังไงบ้าง
ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามามันก็ต้องพร้อมอยู่แล้วนะครับจะเป็นปีที่หนึ่งหรือว่าเป็นที่เดือนที่แปดเดือนที่เก้ามันมันก็เหมือนกันทุกวันนะครับมันก็ มันก็มีภารกิจที่มันต้องทำแล้วก็มีเรื่องที่คน ที่ฝ่ายที่อาจจะชอบหรือไม่ชอบเรื่องการกระทำของเรานะครับแต่ว่าก็ขอยืนยันในความตั้งใจจริงแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ท้อถอยอะไรนะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ค่ะ เรื่องการชี้แจงภายในสิบห้าวันนี้ท่านนายกตั้งให้ใครเป็นหัวหน้าคณะชี้แจงหรือเป็นหัวหน้าทีมอะไรยังไงไหมคะ
ยังเลยครับเดี๋ยวต้องเดี๋ยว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 ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับต้องต้องไปดูมติก่อนว่าออกมายังไงออกมาหกต่อสามใช่ไหมครับให้ให้ให้รับเรื่องห้าต่อสี่ไม่ ไม่ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งไปดูเนื้อหาจริงๆยังไม่ได้อ่านนี่เขาส่งมาให้อ่านผมยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ยเขาส่งมาเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้อ่านเลย
ท่านจะให้กำลังใจตัวเองกับให้กำลังใจ แรงที่สนับสนุนท่านยังไงคะ
อ๋อผมผมผมว่าผมว่าผมว่าตัวผมเองนี่ผมผมว่าผมว่าคงไม่ต้องให้นะครับเพราะว่าผม เราอายุขนาดนี้เราผ่านวิกฤตมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่าผมว่ายังไง ตรงนี้ไม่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 มีปัญหาแล้วครับแต่ส่วนที่คนที่ support ก็ก็ก็ขอให้มั่นใจว่าว่าผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำงานให้ผมอยู่ก็ทราบดีอยู่ตรงนี้ว่าผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่า เราก็เป็นมืออาชีพเราก็พร้อมที่จะต้องที่จะต้องตอบข้อสงสัยอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า นะครับก็ไม่อยากให้คิดเป็นอื่นนะครับอย่าไปคิดให้มันลึกเกินไปเลยดีกว่านะครับมันมันไม่มีความสบายใจหรอกผมเชื่อว่าทุกคนก็มีความปรารถนาดีกับประเทศทั้งนั้นแหละนะครับ
ค่ะ กำลังใจสำคัญของนายกในช่วงเวลานี้คืออะไรคะ
ไม่กำลังใจสำคัญของผมในช่วงเวลานี้ ก็คือ คือถ้าเกิดมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับผมว่าเรื่องของมันไม่ต้องการ motivation หรือไม่ต้องการกำลังใจหรอก นะครับการที่เรา มาสู่เวทีการเมืองผ่านการเลือกตั้งที่ชอบธรรม นะครับผ่านการตั้งรัฐบาลสามเดือนมาอยู่ใน ที่นี้ประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วใช่ไหมครับผมเชื่อมันเห็นถึงเรื่องของความเดือดร้อนอยู่แล้ว นะครับถึงแม้จะสิบห้าวันแล้วมีการตัดสินแล้วมีการพิจารณาอีกอะไรเงี้ยทุกๆวันเนี่ยมันก็มีความหมาย นะครับทุกวันก็มันผมว่าทุกคนมีความเดือดร้อนอยู่แล้วไม่ว่าเป็นเรื่องโครงการทั้งหลายหรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องอะไรที่ เป็นเรื่องอะไรที่ที่ผมต้องมีหน้าที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับเรื่องที่ปัญหาที่มัน เข้ามาไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มันเราเราต้องเป็นผู้ใหญ่พอที่เราเราต้องแบ่งแยกให้ถูกแก้ไขปัญหาก็มีทีมแก้ไขปัญหาเราก็เข้าไปชี้แจงเราทำได้ พรุ่งนี้กับพรุ่งนี้ก็มีภารกิจ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ภารกิจก็จัดเต็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการคิดไม่ต้องการกำลังใจพิเศษจากใครอะไรทั้งสิ้นไม่ไม่ไม่ ไม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาสะกิดหลังละเขาสะกิดหลังละ
ว่า